ในเดือนกรกฎาคมนี้ ชาวลัคนาราศีพฤษภมีโอกาสหรือมีเกณฑ์ได้เงินหลายช่องทางค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทำไปเรื่อยนะคะ by เนเน่พยากรณ์ค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดลัคนาราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2568 ค่ะ ในด้านของการเงินนะคะ ท่านมีเกณฑ์ได้เงินหลายช่องทางนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้ เนื่องจากว่าท่านมีดาวมารออยู่ในเรือนการเงินนะคะ ซึ่งดาวดวงนี้นะคะ คือดาวพระพฤหัส พฤหัสคือเลข 5 นะคะ และดาวอาทิตย์คือเลข 1 ค่ะ ดาวพฤหัสดวงนี้นะคะ มาจากเรือนราภะนะคะ และมรณะ ส่งผลให้ท่านมีเกณฑ์หรือมีโอกาสในเรื่องของโชคลาภค่ะ รวมทั้งมีโอกาสหรือว่ามีเกณฑ์ได้เงินพวกเงินประกันต่างๆนะคะ รวมทั้งเงินมรดกด้วยค่ะ ในส่วนของดาวอาทิตย์ดวงนี้นะคะ ดาวอาทิตย์มาจากเรือนพันธุค่ะ การที่ดาวพันธุมารออยู่ในเรือนการเงินนะคะ ส่งผลให้ท่านมีเกณฑ์หรือมีโอกาสได้เงินมาจากทางครอบครัวค่ะ หรือว่าทางญาติผู้ใหญ่นะคะ โดยเฉพาะญาติผู้ใหญ่ฝั่งแม่ รวมทั้งท่านมีเกณฑ์ของการได้ลาภจากเลขที่บ้าน เลขที่รถ หรือเลขอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับแม่หรือญาติผู้ใหญ่ฝั่งแม่นั่นเองค่ะ ในส่วนของเกณฑ์ของการเสียเงินไปนะคะ ให้ท่านระมัดระวังเกณฑ์ของการเสียเงินไปกับการต่อยอด connection ต่างๆ หรือเกณฑ์ของการเสียเงินไปกับการเดินทางค่ะ ในช่วงก่อนวันที่ 19 กรกฎาคมค่ะ ต่อมาในด้านของการงานนะคะ ในด้านของการงาน ดาวการงานของท่านนะคะ ได้ตำแหน่งที่เรียกว่าเกษตราธิบดีนะคะ คำว่าเกษตรหมายถึงว่ามั่นคงค่ะ การที่ดาวการงานได้ตำแหน่งนี้นะคะ ส่งผลให้งานของท่านมีโอกาสของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี มีเกณฑ์ของการที่จะเจอ ภาวะที่ดีในด้านของการงาน งานจะมีเกณฑ์ของการโอกาสของการมั่นคงยิ่งขึ้นค่ะโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลต่างๆ รวมทั้งการค้าขายออนไลน์หรืองานสายไอทีค่ะ ส่วนท่านใดนะคะที่ทำในลักษณะงานเสริมนะคะ ที่เป็นงานโปรเจกต์งานเสริมนะคะ ท่านมีเกณฑ์ของการได้เจอ connection ใหม่ๆที่ดีค่ะ ส่วนในด้านของความรักนะคะ ดาวคนรักคู่ครองของท่านนะคะ คือดาวอังคาร ดาวอังคารคือเลข 3 นะคะ ซึ่งดาวอังคารดวงนี้เล็งกับดาวราหูนะคะ ราหูคือเลข 8 เขาเรียกว่าดาวคู่นี้ว่าเป็นคู่เกณฑ์ของคู่รักซ้อนหรือรักสามเศร้านะคะ เพราะฉะนั้นให้ท่านระมัดระวังเรื่องของเกณฑ์รักซ้อนรักสามเศร้า ทั้งสำหรับท่านที่โสด และสำหรับท่านที่มีคู่นั่นเองค่ะ โดยเฉพาะสำหรับท่านที่โสดนะคะ ท่านมีเกณฑ์ของการเจอคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว หรือว่าคนที่ยังเลิกกับคู่ไม่เด็ดขาดนะคะ เข้ามาชอบพอค่ะ ส่วนในด้านของสุขภาพนะคะ เนื่องจากว่าในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ โดยเฉพาะวันที่ 2 ถึงวันที่ 27 กรกฎาคมค่ะ ดาวอริมากุมตัวท่านนะคะ ส่งผลให้ท่านจะต้องระวังในสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับช่องท้องค่ะ เช่น อาหารไม่ย่อย โรคกระเพาะอาหารนะคะ หรือรวมทั้งอาการปวดท้องจากอาหารเป็นพิษนั่นเองค่ะ